สวัสดีครับเนี่ยวันนี้มาเรียบร้อยเลย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อีซ้าย Studio นะครับ วันนี้เราอยู่ในช่วงของเซียนยูโรมาครับวิเคราะห์แทบตายสุดท้ายโชคชะตาเอาไปแดกนะ เมื่อวานนี้ต้องใช้คำว่า เพราะไส้เดือนดินตัวเดียวนะโอ้อินเตอร์มิลาน ยิงเป็นร้อยนะสุดท้ายจบเสมอนะ แต่ดีว่าช่วงดึกนี่เราสบายสบายครับนาโปลีชนะ 2-1 นะครับ แล้วก็เอมโปลีอย่างที่บอกเอมโปลียันเสมอทางเอซีมิลานได้นะ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับเบิร์นลี่ด้วยนะครับ กลายเป็นทีมแรกของแชมเปี้ยนชิพที่เลื่อนขึ้นสู่พรีเมียร์ลีกเรียบร้อย เอาละครับเบิร์นลีพวกเขาเมื่อวานจัดทางมิดเดิลสเบอร์ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก่อนไปรับชมยังไงเหมือนเดิมครับ อย่าลืมกดไลค์หรือกดติดตามให้กับ อีซ้าย Studio หรือชอบคอนเทนต์เกี่ยวกับการวิเคราะห์ข้อมูลดีๆ หรือแม้กระทั่งการบรรยายสดอย่าลืมแอดไปเป็นเพื่อนกันนะครับ ใช้คำว่าเข้าไปแชร์ข้อมูลด้วยกัน แล้วก็ไปศึกษาหาข้อมูลเพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับ ไปในทิศทางเดียวกัน ต้องใช้คำว่าอย่างนี้นะมาดูเกมของทางสุดสัปดาห์นี้กันเลยดีกว่าครับ สุดสัปดาห์นี้นี่ใช้คำว่าเต็มคาราเบลครับ เตะกันยับเลยนะบอลลีกกลับมาเยอะส่วนของอิตาลีเมื่อวานนี้ทีมใหญ่เพราะว่ามันเป็นอีสเตอร์นะก็เลยมาหลายๆคนถามเหมือนกันนะครับ ของพรีเมียร์ลีกวันนี้จัดหนัก 6-7 คู่เลยครับ ตั้งแต่คู่แรกเราไม่ต้องรอช้าเลย คู่ใหญ่เลยครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับเอเวอร์ตันในช่วง 6 โมงครึ่งแล้วเป็นคู่ที่เราจะบรรยายสดด้วยนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสถานการณ์ของพวกเขาในตารางคะแนนต้องยอมรับว่า ตอนนี้กลับมาเป็นทีมที่ลุ้นพื้นที่ยุโรปต่อเนื่องนะครับ เหตุผลหลักเพราะยูไนเต็ดเองตอนนี้อยู่อันดับ 4 ทิ้งห่างทางสเปอร์ถึง 3 คะแนน ส่วนสเปอร์เองเนี่ยตามหลัง 3 คะแนนก็จริงแต่แมตช์การเตะของทางสเปอร์เนี่ยเยอะกว่าชาวบ้านเขานะ แล้วกลายเป็นว่ายูไนเต็ดเองตอนนี้กับนิวคาสเซิลคือจับมือร่วมกันแล้วใช้คำว่า featuring กันเรียบร้อยเพื่อขัดขาไม่ให้สเปอร์ไปนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอเอเวอร์ตันสถานการณ์ต้องยอมรับว่าทีมเยือนอย่างเอเวอร์ตันไม่ดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเอเวอร์ตันเองสถานการณ์ตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับ 16 เตะ 29 นัดมี 27 คะแนน คะแนนเท่ากันถึง 4 ทีมทั้งตัวเวสต์แฮม นอตติงแฮม ฟอเรสต์และบอร์นมัธซึ่งที่พูดมานี่คือหนีตกชั้นกันหมดเลยนะ <laughs> ใช้คำว่าหนีตกชั้นกันหมดนะครับ 5 นัดหลังสุดของยูไนเต็ดมีสะดุดนัดที่เจอนิวคาสเซิลครับล่าสุดพวกเขาชนะเบรนท์ฟอร์ดได้แบบไม่ดีเท่าไหร่ ส่วนของทางเอเวอร์ตันเองตอนในช่วง 4 นัดหลังต้องยอมรับว่าเป็นบอลเคี่ยวถ้าไม่นับนัดที่เจออาร์เซนอลครับ พวกเขาสามารถชนะเบรนท์ฟอร์ดได้เสมอเชลซีแล้วล่าสุดเสมอทางสเปอร์ทั้งที่มีผู้เล่นน้อยกว่าเกือบทั้งครึ่งนะ ถือว่าเอเวอร์ตันในช่วงหลังผลงานค่อนข้างดูดีนะครับการเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันนี้ต้องยอมรับว่าเจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจุดหลักๆที่ยังดูดีหนึ่งเลยคือสถิติการเล่นในบ้านนะ ส่วนสภาพนักเตะของยูไนเต็ดในช่วงหลังต้องยอมรับว่าบาดแผลค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แล้วเอเวอร์ตันเองวันนี้มาเยือนแกมีสไตล์ฟุตบอลใหม่ของชอนไดที่เล่นบอลค่อนข้างดุกลายเป็นว่าคู่นี้เนี่ยในความรู้สึกผมมองว่าการที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะชนะได้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะแล้วหลายๆยังบางคนบอกว่าไอ้พี่อีริกเซนมาแล้วแต่อย่าลืมนะครับว่าอีริกเซนมีความเป็นไปได้สูงที่เอริกเทนฮากจะเก็บไว้เล่นช่วงกลางสัปดาห์เพราะว่ากลางสัปดาห์บอลยูโรป้ามาแล้วคาเซมิโร่ยังติดโทษแบนมิดฟิลด์คู่กลางยังเป็นเฟสสบิทเซอร์อยู่3ตัวทำเกมหน้าเดิมๆครับแรดฟอร์ดแอนโทนีบูโน่เฟอร์นันเดสหน้าเป้าอาจจะเป็นโวลฟ์เวนฮอร์สส่วน4ตัวหลังเนี่ยยังต้องเช็คฟิตนะครับเพราะว่าอย่าลืมทั้งตัววานบิสซาก้าเอ่ยลุคชอไม่ได้ลงแน่นอนนะครับต้องเป็นทางไทรัลมาเลเซียคู่เซนเตอร์วารานกับมาติเนสในช่วงหลังต้องยอมรับว่ามาติเนสกับวารานมีความผิดพลาดค่อนข้างเยอะนะเลยกลายเป็นว่าการเจอกับเอเวอร์ตันในวันนี้เผื่อใจไว้ก่อนนะเผื่อใจไว้ก่อนครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะไม่ชนะนะเสมอมีโอกาสสูงครับเพราะว่าเอเวอร์ตันเองพวกเขาต้องการคะแนนต้องใช้คำว่าอย่างนี้เลยเอเวอร์ตันเองพวกเขาต้องการคะแนนครับแล้วบอลสไตล์เอเวอร์ตันยูไนเต็ดไม่ชอบนะต้องใช้คำว่าอย่างนี้เลยเพราะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองโดยปกติจะเล่นดีเวลาเจอแดนกลางหนักๆด้วยกันแต่ถ้าเจอทีมที่ออกริมเส้นเยอะๆแล้วคอสตัดเข้ามาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีปัญหาบ่อยครั้งนะแล้วทางเอเวอร์ตันเองเล่นลูกคอสจากทางด้านข้างได้ค่อนข้างดีนะครับเลยกลายเป็นว่าคู่นี้มองแบบเป็นกลางครับเอาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยืนพื้นเก็บ1คะแนนแต่ถ้าไม่เป็นกลางอย่างที่บอกครับถ้ากำแพงมาอยู่ที่แมนยูให้อยู่กับท็อฟฟี่ได้เลยนะ เพราะว่ายูไนเต็ดเองเนี่ยน่าจะเป็นคนสร้างกำแพงอยู่แล้วครับเพราะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองได้เล่นในบ้านและสถิติในโอลด์แทฟฟอร์ดค่อนข้างดีนะส่วนเอเวอร์ตันเองเงื่อนไขของเขาอย่างที่บอกคือบอลท้ายตารางของอังกฤษโคตรดุดุทุกทีมครับไม่ง่ายเพราะบอลพวกนี้คือบอลสู้ตายแล้วเอเวอร์ตันเองไม่ใช่ทีมที่มีนักเตะไม่ดีนะนักเตะของทางเอเวอร์ตันเองดีหลายตัวต้องดูเลยครับว่าพอถึงเวลาจริงๆมันจะเป็นเหมือนนัดที่เจอเบรนท์ฟอร์ดหรือเปล่าเหมือนเบรนท์ฟอร์ดเล่นดีแต่มาเยือนโอลด์แทฟฟอร์ดไม่ดีเนี่ย ผมมองว่ายูไนเต็ดเสมอได้ครับยูไนเต็ดมองถึงเสมอได้ส่วนถามว่าชนะมีโอกาสไหมถ้าชนะผมว่าแค่ลูกเดียวไม่น่าเกินนั้นครับไม่น่าเกินนั้นเพราะ1เลยเอเวอร์ตันไม่ใช่เกมหลังลอยข้อ2เลยเอเวอร์ตันเล่นกลางตัวรับ3ตัวนะทั้งตัวกาน่าเกโอนาน่าหรือแม้กระทั่งตัวเจมส์การ์ดเนอร์พวกนี้คือมิดฟิลด์กลางรับธรรมชาติถ้าเป็นอย่างเงี้ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองจะเล่นค่อนข้างยากนะครับต้องจะเล่นค่อนข้างยากด้วยแผนของยูไนเต็ดเองต้องการเซตบอลแล้วตัวเซตบอลของยูไนเต็ดอย่างที่บอกซาบิเซอร์เอยเฟสเอยแม็กโทบูโน่ในช่วงหลังผลงานไม่ดีเลยนะครับเลยกลายเป็นว่าคู่นี้ยังมองว่า ถ้าเอาตามเนื้อผ้าแบบไม่เป็นกลางยูไนเต็ดเสมอแล้วกัน <laughs> บอกไม่อยากไม่กล้าฟันธงคู่ยูไนเต็ดนะเดี๋ยวเขาคนอื่นเขาว่าพี่อ้นลำเอียง <laughs> แต่ก็ลำเอียงจริงแหละครับ ยูไนเต็ดในบ้านอ่ะในใจเนี่ยอยากจะพูดเลยนะว่ายูไนเต็ดชนะแน่นอนแต่น่าจะแค่ลูกเดียวไม่เกินนั้นครับผมมองว่าอย่าโดนก่อนเป็นพอถ้าโดนก่อนนี่ไหล <laughs> คราวนี้คู่3ทุ่มที่น่าสนใจเนี่ยผมมองไปที่คู่เชลซีกับวูฟแฮมตันนะเชลซีกับวูฟแฮมตันถือว่าเป็น2ทีมที่สถานการณ์ค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับสถิติ5นัดหลังสุดเท่ากันเลยพวกเขาชนะได้เพียงนัดเดียวแล้วที่เหลือเป็นการเสมอกับแพ้หมดซึ่งเชลซีเองนัดล่าสุดเนี่ยเสมอกับทางลิเวอร์พูลแต่ของทางเชลซีเองนี่ต้อง reset ใหม่เลยนะครับเพราะว่าเชลซีได้แฟรงค์แลมพาร์ดมาแล้วผมพูดย้ำเสมอนะครับว่าเชลซีต้องการโค้ชที่เล่นระบบ 4-3-3 ซึ่งแฟรงค์แลมพาร์ดตอนที่เขาคุมเอเวอร์ตันแกใช้ 4-3-3 นะ นั่นแหละคือ character ของทางแฟรงค์แลมพาร์ดถ้าแลมพาร์ดแค่เอาระบบ 4-3-3 มาให้ผู้เล่นเชลซีเล่นพูดได้คำเดียวว่าเยี่ยมยุทธครับผมมองว่าเชลซีเองถ้าได้เล่น 4-3-3 จริงๆจะเป็นฟุตบอลที่เล่นสนุกมากด้วยคุณภาพนักเตะครับแล้วก็ด้วยรูปแบบการเล่นของเชลซีที่เราเห็นอยู่แล้วว่าแผงแนวรับหรือแม้กระทั่งแผงมิดฟิลด์ของเชลซียังเป็นระดับโลกนะส่วนของทางเจ้าบ้านอย่างวูฟแฮมตันเองสถานการณ์ในช่วงหลังนี่ต้องยอมรับว่าไม่ดีเอาซะเลยครับวูฟแฮมตันเป็นอีกหนึ่งทีมที่มีแผงมิดฟิลด์ดีแต่เป็นแผงมิดฟิลด์ที่ไม่เชื่อมบอลหน้ากับหลังได้เลยมันกลายเป็นว่าเล่นดีแค่กองกลางหลุดจากกองกลางหลังรั่วหลุดจากกองหน้าหน้ายิงไม่ได้มันเป็นอย่างนั้นไปแล้วนะครับเลยกลายเป็นว่าคู่นี้ถ้าจะให้เลือกดูจากตัวผู้เล่นครับดูจากการเปลี่ยนโค้ชใหม่อย่างแฟรงค์แลมพาร์ดหรือแม้กระทั่งแผนการเล่นของแฟรงค์แลมพาร์ดผมมองว่าเชลซีมาเยือนวูฟแฮมตันก็จริงแต่เชลซีจะขยำวูฟแฮมตันได้ไม่ยากเลยนะได้ไม่ยากครับเพราะว่าวูฟแฮมตันในช่วงหลังต้องยอมรับคือพอแดนกลางเล่นไม่ได้วูฟไม่มีอะไรเลยนะ อาดามาตาโอเล่ก็ไม่ไหวหลังๆนี่แกก็ไปไม่เป็นเหมือนกันนะหลังๆนี่แกก็ไปไม่เป็นเหมือนกันนะครับส่วนคู่อื่นที่เตะในช่วงเวลาใกล้ๆกันมีนิวคาสเซิลนิวคาสเซิลเจอกับเบรนท์ฟอร์ดครับนิวคาสเซิลในช่วงหลังผลงานค่อนข้างโดดเด่นแต่การมาเยือนเบรนท์ฟอร์ดไม่ง่ายนะครับเพราะว่าสถิติของเบรนท์ฟอร์ดในช่วง15นัดหลังสุดยิ่งเป็นโปรแกรมที่เล่นในบ้านแล้วด้วยนะครับเบรนท์ฟอร์ดพวกเขายังไม่แพ้ใครนะสถิติในบ้านของทางเบรนท์ฟอร์ดค่อนข้างเยี่ยมยุทธนะครับต้อนรับการมาเยือนของทีมต่างๆทั้งแม้กระทั่งฟูแลมเอยหรือแม้กระทั่งคริสตัลพาเลซล่าสุดนี้แพ้ให้ทางแมนยูแต่เจอไบรตันก็เสมอถึงว่านิวคาสเซิลเองต้องระวังครับเพราะว่านิวคาสเซิลเองไม่ชอบทีมอย่างเบรนท์ฟอร์ด เบรนท์ฟอร์ดเองเป็นทีมที่ดึง speed บอลตรงกลางให้ช้าได้ค่อนข้างดีแต่ปัญหาหลักของทางเบรนท์ฟอร์ดเจ้าบ้านก็มีอยู่อย่างเดียวเลยครับเรื่องปัญหาอาการบาดเจ็บเท่านั้นเองส่วนนิวคาสเซิลดี <laughs> นิวคาสเซิลดีทุกอย่างนะดีทุกอย่างนะผมมองว่าการเจอกันระหว่างเบรนท์ฟอร์ดกับนิวคาสเซิลมันสวนนิวคาสเซิลไม่ได้จริงๆเบรนท์ฟอร์ดเล่นในบ้านสถิติดีก็จริงครับแต่นิวคาสเซิลตอนนี้มันคือทีมที่จะไปบอลยุโรปแล้วมันยกมาตรฐานของฟุตบอลแล้วครับด้วยความมั่นใจ ด้วยสภาพร่างกายของนักเตะหรือแม้กระทั่งแผนการเล่นต้องยอมรับว่าเอ็ดดี้ฮาวกำลังจะมุ่งสู่ยุโรปนะคู่นี้ยังมองว่านิวคาสเซิลน่าจะสามารถเบียดชนะทางเบรนท์ฟอร์ดได้นะครับนะ ถือว่า น่าจะสนุกเลยแหละ <laughs> น่าจะสนุกเลยนะส่วนคู่5 ทุ่มครึ่งนี่มีแมนซิตี้นะคู่5 ทุ่มครึ่งนี่ มีแมนซิตี้เจอกับเซาท์แฮมป์ตันครับทีมกำลังลุ้นแชมป์กับทีมลุ้นตก เขาเรียกว่า ตกชั้นซึ่งถามว่าตกชั้นแบบเซาท์แฮมป์ตันเจอซิตี้ค่อนข้างเหนื่อยครับต้องดูว่าซิตี้จะจัดตัวผู้เล่นยังไงถ้าซิตี้จัดชุดใหญ่จริงๆเซาท์แฮมป์ตันสู้ซิตี้ยากนะเซาท์แฮมป์ตันสู้ซิตี้ยากก่อนหน้านี้เซาท์แฮมป์ตันเคยชนะซิตี้ก็จริงครับแต่อันนั้นคือบอลถ้วยซึ่งเป็นบอลถ้วยที่ซิตี้เองไม่ได้โฟกัสขนาดนั้นแต่ถ้าในลีกจริงๆนัดแรกที่เจอกันซิตี้ถลุงเซาท์แฮมป์ตันไปถึง 4-0 ส่วนเซาท์แฮมป์ตันเองเป็นทีมที่ไม่ได้เป็นบอลเคี่ยวโดยธรรมชาติอยู่แล้วบอลของเซาท์แฮมป์ตันคือบอลรวมๆครับเปิดหน้าบุกใส่ซึ่งทุกครั้งที่พวกเขาเปิดหน้าบุกก็เปิดโอกาสให้ฝั่งตรงข้ามได้บุกเป็นเรื่องปกติเลยซึ่งการเจอกันระหว่างเซาท์แฮมป์ตันกับซิตี้บอลสนุกแน่นอนไม่จืดแต่ซิด้วยศักยภาพของทางแมนซิตี้เองแล้ว ด้วยความที่ว่าซิตี้ต้องเตะก่อนเพราะว่าอาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลเตะพรุ่งนี้ผมยังมองว่าซิตี้น่าจะชนะได้นะหัวตารางครับหัวตารางของทางพรีเมียร์ลีกเองแมนเชสเตอร์ซิตี้นิวคาสเซิล แมนยูตึงหน่อยนะแมนยูตึงหน่อย <laughs> แมนยูตึงหน่อยนะแล้วก็อีกตัวหนึ่งลิเวอร์พูลไอ้ไม่ใช่ลิเวอร์พูลสเปอร์เจอไบรตันใช่ไหมสเปอร์เจอไบรตันไบรตันดูดีกว่าแต่สเปอร์เล่นในบ้านดีนะนัดนี้เยือนในบ้านด้วยผมยังมองว่าถ้าเหมือนคู่สเปอร์เนี่ยชอบเจ้าบ้านอย่างสเปอร์นะก็ประมาณนี้นะครับของพรีเมียร์ลีกจัดกันไปวันนี้บรรยายสด3คู่ยาวเลยครับตั้งแต่แมนยูยาวจนถึงแมนซิตี้เลยนะคราวนี้เรามาดูของเยอรมันกันหน่อยดีกว่านะของเยอรมันที่น่าสนใจเลยน่าจะเป็นคู่ ตัวบาเยิร์นกับไฟบวกนี่แหละนะบาเยิร์นกับไฟบวกนัดก่อนหน้านี้ในบอลถ้วยไฟบวกใช้คำว่าพลิกนรกนะครับสามารถชนะบาเยิร์นไปได้2-1แต่ถ้าในลีกก็ต้องยอมรับว่าสถิติในลีกเองบาเยิร์นยังดีกว่าทางไฟบวกค่อนข้างเยอะนะแล้วที่สำคัญบาเยิร์นมิวนิกได้ทางเจ้ามูเซร่ากลับมาเรียบร้อยนะครับต้องดูว่าโทมัสทูเคิลครับหลังจากเปิดตัวกับบาเยิร์นอย่างสวยหรูในการชนะดอร์ทมุนด์แต่บอลถ้วยพวกเขาตกรอบไปตอนนี้โฟกัสเหลือแค่2อย่างละยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับถ้วยซึ่งต้องยอมรับว่าบาเยิร์นมิวนิกเองเนี่ยดูดีกว่าทางไฟบวกอยู่แล้วนะครับนัดในบอลถ้วยเนี่ยขนาดว่าเป็นตัวที่ไม่ใช่ตัวจริงแบบ 100% พวกเขาก็ดีกว่าแต่บาเยิร์นจะมีปัญหาเสมอ เวลาเล่นนอกบ้าน การเจอไฟบวกนี่ถือว่าต้องดูเลยนะครับว่า ด้วยความที่ว่านัดแรกแพ้มาเนี่ยผมมองว่าอยู่ที่กำแพงอย่างเดียวเลยบาเยิร์นมีโอกาสชนะไฟบวกค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะครับแต่จำนวนประตูนะว่าจะมากเท่าไหร่โดยส่วนตัวผมมองว่าบาเยิร์นอาจจะชนะแค่1หรือ2เท่านั้นเองเพราะเหมือนไฟบวกก็จะรู้แล้วว่าควรเล่นกับบาเยิร์นยังไงถ้าพวกเขาต้องการประตูไปเปิดหน้าใส่ก็มีโอกาสโดนต้องใช้คำว่าอย่างนี้ยังมองว่าบาเยิร์นดูดีครับของเยอรมนีนี่บาเยิร์นเลยบาเยิร์นแล้วก็ มีเลเวอร์คูเซ่นเจอกับแฟรงก์เฟิร์ตในบ้านนะเลเวอร์คูเซ่นเล่นในบ้านเยี่ยมยอดครับยังเชียร์ซาบี้อลอนโซอยู่นะเกมของเลเวอร์คูเซ่นเองในช่วงหลังต้องเขาเรียกว่าเช็คความฟิตเลยครับเพราะตัวหลักมีปัญหาอาการบาดเจ็บคนถึง2คนส่วนแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยเริ่มกลับมานะแฟรงก์เฟิร์ตเองยูเนียนเบอร์ลินพวกนี้เริ่มกลับมาแล้วยูเนียนเจอดอร์ทมุนด์ด้วยอ่ะดอร์ทมุนด์เองคือด้วยความที่ว่าเป็นบอลเยอรมันเนี่ยเวลามันเจอกันเนี่ยมันบ้านใครบ้านมันซะส่วนใหญ่นะยกเว้นเจอท้ายตารางส่วนอีกคู่หนึ่งที่น่าสนใจเลยที่ชอบเลยคือไมล์05กับเบเมนครับไมล์05ต้องยอมรับว่าไมล์ตอนนี้กลายเป็นทีมที่เล่นโคตรดีมีสถิติค่อนข้างดีครับ10นัดหลังสุดพวกเขาเสมอเพียง2ที่เหลือชนะหมดเลยถ้าเทียบกับเบเดอร์เบเมนเองสถิติของเบเมนไม่ดีเลยครับแล้ววันนี้ไมล์ได้เล่นในบ้านอย่าลืมว่าไมล์เล่นในบ้านเนี่ยทีมใหญ่ๆโซนหัวตารางหลายๆทีมไม่สามารถชนะไมล์ได้นะผมยังมองว่าคู่นี้เนี่ยถ้าให้ชอบเลยเนี่ยไมล์แน่นอนนะไมล์มาแน่นอนนะครับถือว่าน่าจะสนุกเลยนะของทางเยอรมนีนี่ ตึงๆทั้งนั้นไลซิกเจอแฮร์ธ่าเบอร์ลินบอลท้ายตารางคู่นี้อันตรายครับนะส่วนบาเยิร์นไฟบวกบาเยิร์นดูดีนะและที่เหลือนี่มีเลเวอร์คูเซ่นเจอแฟรงก์เฟิร์ตที่ชอบเลเวอร์คูเซ่นเป็นพิเศษนะครับผมนะส่วนของอิตาลีเองที่น่าสนใจคู่ที่น่าจะเตะก็ฟิออแหละฟิออเรนติน่าเจอสเปเซียฟิออเรนติน่าก็ต้องยอมรับว่า ทุกวันนี้ฟิออแข่งโป๊ก ชนะได้และก็รูปเกมค่อนข้างดีนะครับแล้ววันนี้ได้เล่นในบ้านด้วยนะเล่นในบ้านด้วยยังมองว่าฟิออเรนติน่าดีกว่าทางสเปเซียนะครับนะส่วนคู่อื่นเดี๋ยวเราค่อยมานะ โอเคประมาณนี้นะครับวันนี้เซียนยูรูจัดกันไปนะครับพรีเมียร์ลีกยูไนเต็ดกับเอเวอร์ตันยังเชียร์ผีแดงจะถูกจะแดงผีแดงไว้ก่อนเช่นเคยครับส่วนของทางคู่3ทุ่มเนี่ยนิวคาสเซิลชอบครับสเปอร์ดูดีในบ้านเชลซีเปลี่ยนโค้ชใหม่แล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ค่อนข้างโอเคนะส่วนของทางเยอรมนีนี่ชอบเลเวอร์คูเซ่นเป็นพิเศษครับกับไมล์05นะส่วนบาเยิร์นดอร์ทมุนด์พวกนี้ใช้คำว่าเช็คดีๆนะครับเกลียดคำว่าเช็คดีๆเหลือเกินนะ เดี๋ยวเจอกันช่วงบรรยายสดวันนี้บรรยายสด 3 คู่นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอเวอร์ตันตั้งแต่ 6 โมงครึ่งนะแล้วก็ 3 ทุ่มเป็นวูฟเจอเชลซีและ 5 ทุ่มครึ่งเป็นทางแมนซิตี้เจอกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับขอบคุณสำหรับทุกการติดตาม แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกการรับชมครับเพราะนี่คือเซียนยูโรวิเคราะห์แทบตายสุดท้ายโชคชะตาเอาไปแดกนะแล้วเจอกันช่วงบรรยายสดนะครับแล้วฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับกับแอดอีสาย99เด้อแล้วเจอกันครับสวัสดีครับผม มาเร็วมาเร็วมาเร็วไปเร็ววันนี้